พวกเธอไม่ติดใจเรื่องที่ทั้งสองเป็นชายเลย
ถ้าระวีจะช่วยให้พระเพลิงพ้นจากเคราะห์ร้ายได้ ผมก็ไม่คิดติดใจอะไรครับ
สวัสดีครับแฟนๆ M Picture ทุกคนนะครับผมเต๋าอดิศรอรรถกฤษณ์นะครับรับบทเป็นเป็นพ่อของพระเพลิงนะครับก็ character ก็จะเป็นผู้ชายที่ใจเย็นแล้วก็รักครอบครัวรักลูกนะฮะแล้วก็รักผู้ที่มีความกตัญญูค่อนข้างสูงครับผม
ถ้าระวีจะช่วยให้พระเพลิงพ้นจากเคราะห์ร้ายได้ ผมก็ไม่คิดติดใจอะไรครับ
สิ่งที่แตกต่างคือลูกลูกเรายังเด็กอยู่เนาะแต่ว่าในเรื่องนี้น้องซีนะฮะก็โตเรายังไม่เคยอยู่ในสภาวะที่แบบว่าลูกชายโตไม่รู้ว่าถึงวัยนั้นเนี่ยเขาเขาจะมีแบบว่า moment ของความคิดอะไรยังไงแล้วก็สิ่งที่ปฏิบัติกับพ่อเนี่ยมันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับต้องทำการบ้านเพิ่มครับผมเรื่องนี้เราอาจจะแบบว่าอาจจะเห็นความสุขุมหรือว่าความใจเย็นความรักครอบครัวอะไรอย่างนี้นะครับ
อยู่กับฉันไม่ต้องกลัว ฉันจะอยู่ข้างเธอตรงนี้
เป็นภาพยนตร์อีกแนวหนึ่งที่ผมว่าถ้าเราเข้าไปรับชมแล้วเรารู้สึกว่ามันแตกต่างจากภาพยนตร์เรื่องอื่นๆเนี่ยผมว่าอันนั้นน่ะทำให้คุณได้กำไรกลับบ้านแล้วก็อยากให้เปิดใจแล้วเข้ามารับชมกันเยอะๆนะครับดับแสงรวีแล้วเจอกันในโรงภาพยนตร์นะครับ